เอาละพวกมึงคงเคยเห็นแอปไอ้นี่มันขึ้นมาใน Play Store ของมึงอะนะ แต่ก็นั่นแหละ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องความทรงจำในวัยเด็กในตอนป.4 ของผมกันที่ นะ มีแฟนคนแรก ก็เท่าที่จำความได้นะ เป็นสมัยตอนที่เป็นหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่กำลังตามหาความรัก และก็ชอบเล่นเกม ก็เลยกลายเป็นว่าได้ไปเจอแอปแอปหนึ่งที่เพิ่งให้ดูไปตอนแรกนั่นแหละ มันคือแอปแห่งความสุดยอดในการเล่น multiplayer เลยแหละจะบอกให้ กูก็เลยได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่งดงาม มันงดงามสำหรับกูอะตอนนั้นอะโทษทีแล้วกัน ในแอปมันก็จะสามารถเข้าไปในเซิร์ฟต่างๆ ได้ตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะ แล้วเราก็สามารถสร้างเองได้ด้วย แถมยังมีระบบแชทด้วย นี่มันเป็นแอปหาคู่ชัดๆ จากนั้นกูก็กดเข้าไปในเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็เจอผู้หญิงที่กำลังกระโดดไปกระโดดมาอยู่นะ กูก็เลยทำการจีบซะเลย ไม่เห็นอย่างนี้แต่มันได้ผลนะเว้ย จากนั้นเราก็เลยได้ add เพื่อนกันแล้วก็ได้เริ่มคุยแชท แต่ที่กูเครียดเลยก็เพราะว่าเขาถามอายุกูเนี่ยแหละ ซึ่งกูรู้ได้เลยว่าถ้ากูตอบว่ากูอายุ10ขวบตอนนั้นน่ะเขามีหวังไม่คุยกับกูแน่เว้ย กูก็เลยทำการใช้เทคนิคหลอกลวงขั้นสูงสุดเว้ย นั่นก็คือกูตอบกลับไปว่าอายุ 17 ครับ ไอ้เหี้ย แล้วเขาก็เสือกเชื่อ ชิบหายแล้ว เราก็เลยได้คุยกันเฉยเลย กับ ไม่รู้อะเขาอายุ16กับกูอายุ10ขวบอะแล้วคุยกันต่อจนได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อฟ้านะ แล้วเราก็ได้เล่นกันไปอีกหลายๆวันเลยเว้ย จนกระทั่ง ขอเป็นแฟนกันเว้ยผมเนี่ยแหละผมเองแล้วมึงรู้ไหมเขาตอบอะไรเขาตอบตกลงเว้ยเขาเพิ่งตอบตกลงคบกับเด็ก10 ขวบไปอะทั้งที่ตัวเองห่างกับเด็ก10 ขวบต้อง5 ปีอะนั่นมันโคตรจะบ้าเลยเว้ยแล้วเขาไม่รู้เลยเว้ยแล้วกูก็หลอกเขาได้มาเป็นเดือนอะแต่ที่เหี้ยไปกว่านั้นคืออะไรมึงรู้ไหมไอ้เหี้ยหลังจากได้คบกันไม่กี่วันเว้ยแม่กูเริ่มสงสัยเว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมกูถึงช่วงนี้เช็คแต่โทรศัพท์แม่งถึงเอาแต่พิมพ์อะไรในโทรศัพท์เว้ยเพราะเด็ก10 ขวบมันไม่ควรทำอย่างนั้นเว้ยมันควรจะนั่งเล่นเกมดูเหี้ยอะไรสักอย่างอยู่แต่กูไม่ใช่เว้ย คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะเวลากูกลับจากโรงเรียนเนี่ยกูต้องกลับด้วยรถตู้ใช่ไหมเวลาไปก็ไปด้วยรถตู้เหมือนกันซึ่งเวลากลับมาเนี่ยมันก็น่าจะแบบเกือบจะ5 โมงแล้วอะเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วซึ่งมันแบบว่านานมากเลยเว้ยแล้ววันนั้นเนี่ย กูยังจำได้ดีเลยเว้ยวันที่ทุกอย่างต้องจบลงเว้ย กูเดินเข้าบ้านมาด้วยความมั่นใจเว้ยเดินอย่างมั่นใจและสง่างามเว้ยด้วยความคิดที่ว่าไอ้เหี้ยกลับบ้านมาแล้วได้คุยกับแฟนหรือว่าแม่งดีใจว่ะเมื่อมีแฟนตั้งแต่ป.4 กูทำได้ยังไงวะ แล้ว สิ่งที่กูไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นเว้ย ภาพที่กูเห็นอยู่ตรงหน้าเว้ยแม่งเป็นสิ่งที่กูไม่คาดคิดและกูก็วิตกกังวลสุดๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเว้ยแล้วกูก็เหงื่อแตกพลักๆๆๆๆเลยเว้ยพอกูกลับมาเว้ยสิ่งที่กูเห็นได้ก็คือแม่กูกำลังเลื่อนโทรศัพท์กูอยู่เว้ยกูไม่รู้ว่ามันคืออะไรกูไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แน่แต่สมองตอนนั้นกูคิดไปไกลแล้วว่าแม่งต้องใช่แน่ๆแม่งใช่แน่ๆแม่กูเงยหน้าขึ้นมาเว้ยแล้วก็พูดคำว่าหลอกเขาทำไมอะลูกไอ้เหี้ยเสร็จแล้วกูไม่ได้ยินสิ่งที่แม่พูดเลยเว้ยหูกูมันวิ้งกูไม่ได้ยินเหี้ยสมองหยุดทำงานเว้ยแม่งเหมือนแบบว่าทุกอย่างกูหยุดการทำงานเว้ยกูช็อกไปแล้วเว้ยไอ้เหี้ยสภาพกูอย่างอยู่กับแบบวอเตอร์ไวท์อะไอ้เหี้ยวอเตอร์ไวท์ตอนโดนจับได้อะไอ้เหี้ยกูอยู่อย่างนั้นเลย หลังจากวันนั้นเนี่ยกูก็คิดได้ว่าเอ้ยไอ้เหี้ยมันควรต้องพอแล้วว่ะเดี๋ยวกูจะโดนจับได้อีกรอบแล้วแม่กูก็แบบว่าดูจะไม่พอใจด้วยถึงแม้กูไม่ได้ยินเหอะว่าแกพูดว่าอะไรบ้าง แต่ก็นั่นแหละกูก็เลยขอนัดฟ้าใสว่าเออเดี๋ยววันนี้ไปเล่นเกม map หนึ่งกันไอ้ map สวนสนุกอะสมัยก่อนอะเออน่าจะรู้จักกันนะแล้วก็ผมก็พาผู้ชายคนหนึ่งไปด้วยผู้ชายคนเนี้ยอายุ16แล้วเขาก็ชอบฟ้าใสมาก่อนผมอีกแต่ว่ามันไม่ได้คบแล้วมันแพ้เด็กเด็ก10 ขวบอะคิดเอาก็หล่อพอตัวหลังจากนั้นพอเราได้เข้าไปในแมปสวนสนุกใช่ไหมผมก็ปล่อยฟ้าใสเล่นไปแล้วผมก็ไปกับผู้ชาย2 คนเว้ยแล้วก็ขุดดินลงไปข้างล่างให้มีพื้นที่อยู่กัน2 คนเว้ยแล้วก็ใช้ป้ายคุยกันว่าเอ้ยฟ้าใสอะเราจะเลิกแล้วนะเราให้นายนายเอาไปเลยแล้วมันก็เสือกตอบตกลงไหมแม่งเหมือนเป็นการเทรดของอ่ะไอ้เหี้ยทำไมกลายเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากวันนั้นผมก็เลยลบแอปทิ้งออกไปทำให้ไม่ได้คุยกัน กับฟ้าใสหรือว่าอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ2 คนนั้นเลยว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ ผ่านไปปีหนึ่ง ผมก็เริ่มคิดถึงอีกครั้งก็เลยกลับมาโหลดดิ้งอีกครั้ง พอโหลดกลับมาผมก็เข้าไปในแอปแชทมันกลับว่างเปล่า มีเพียงแชทแชทหนึ่งที่ชื่อว่าบิล โผล่ขึ้นมาทักมาหาผม ใช่ พวกมึงเห็นไม่ผิดหรอก พี่ฟ้าแม่งมีน้องเว้ย ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ป.6 ห่างกับกูแค่1 ปี อ้าวทำไงอ่ะ กูก็จีบเลยดิ เสร็จแล้วกูก็ใช้ step เดิมเลย แล้วก็พาไปเล่นเกมทำนู่นทำนี่เว้ย ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบว่าแทบทั้งวันในเกม แล้วก็คุยแชทกันทั้งวันในเกม เหมือนเป็นแฟนกันไปแล้วอ่ะ แต่ว่ายังไม่ใช่ไง และอย่าลืมอีกอย่างนะ เขายังคิดว่ากูเป็นเด็กอายุ 17 อยู่อ่ะ ไม่ใช่ 11 ขวบ กูก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตอะนะ กูเลยพยายามหาวิธีบอกเขาอ่ะ ซึ่งมันก็ยากแค่ว่าการที่จะบอกว่าจากที่ตัวเองเป็นเด็ก 17 กลายเป็นเด็ก 11 อะ จะไปบอกยังไงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูหาวิธีคิดไม่ออกเว้ย ใครจะไปคิดออกวะ แล้วถึงกูบอกไปเขาจะโอเคหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไอ้เหี้ยเขาจะคิดยังไงเมื่อแบบตอนกูไปหลอกพี่เขาอะว่ากูอายุ 17อะแล้วก็คบกับพี่เขาอะโดยที่กูอายุแค่ 10 ขวบอะ ก็นั่นแหละครับ เราเลยต้องจบเรื่องนี้เพียงเท่านี้เลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็เลยตัดสินใจ ลบแอปทิ้ง แล้วก็ไม่เล่นต่อนะ จนหลายปีถัดมาเหมือนกับว่าแอปมันจะปิดตัวลงอะนะ ตอนนั้นที่ผมอยากกลับไปเล่นอีกครั้งมันก็สายไปซะแล้วอะเพราะว่าแอปมันหายไปแล้วอะก็ใครที่มีความทรงจำอะไรใน Multiplayer Master อะไรก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องในฝันของผม ไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องแต่งทั้งนั้น อย่าเอาไปพัวพันกับชีวิตจริงและอย่าทำตาม เพราะมันเป็นแค่ในฝันนะ